ตอนนี้นะครับสิบสาวโสดรอพร้อมอยู่แล้วนะครับไปพบกับสิบสาวโสดกันเลย โอ้โหแซ็ค
แหลมๆทั้งนั้นเลยพี่
เหนือสิ่งอื่นใดจะถามว่าในสิบคนนี้คุณตุมตามฮะ คุณไม่ได้มีความรู้จักหรืออะไร
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีนะไม่เคยมีคดีอะไรร่วมกันนะ
ไม่ไม่มี พี่พูดรวมๆให้ฟังได้
ครับ
สวรรค์
นี่
เอาอีกแล้ว
สองประโยคสั้นๆนะฮะแต่ว่ามีความหมายเหลือเกินนะฮะแซ็คครับตอนนี้สาวๆประจำที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเปิดโอกาสให้แซ็คเนี่ยได้ฟังเสียงโพเดียมหนึ่งถึงโพเดียมสิบแซ็คอยากฟังเสียงของสาวโพเดียมไหนดีครับ
เลขห้า
เลขห้าโอเค สาวโสดหมายเลขห้าครับส่งเสียงทักทายซุปตาหนุ่มโสดของเราหน่อยฮะ
ช่วงนี้อากาศร้อน ใช่ไหมคะ จะรับหวานเย็นหรือหวานใจดีคะพี่
แจ็คเอาหวานเย็นหรือหวานใจ
เอาทั้งสองอย่างได้ไหมครับ
เอาเซ่เอาเซ่
แล้วเป็นไงเสียงเป็นไงอีก
ยิ้มยิ้ม
เขาตื่นเต้นมากนะ
เขา
เขาไม่เคยเป็นแบบนี้เลยพี่ปกติเขาไม่เป็นแบบนี้นะ
เขาปกติถ้าแซ็คชุมแพมาโอ้โหเอเนจีจะต้องเล่นต้องแบบ
มันเป็นเรื่องปกตินะเวลาแบบเจอสาวๆหรือว่าเจอคนที่ถูกใจมันจะทำอะไรไม่ถูกไงนี่ขนาดจะไม่เห็นหน้ายังเขินขนาดนี้นะอ่าเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้เห็นหน้าแล้วจะเขินขนาดไหนเดี๋ยวว่ากันนะครับ
นั่งก่อนฮะนั่งก่อน
โอเคครับ
ด้วยกันเป็นแฟนกันแค่วันเดียวขอแค่